เอาเทขวดลงอีกแน่นี่
มาเด้อมากินข้าว
แล้วคุณมีผักอันนี้บ่ ผักกินบ่
เขาเขาเย็นนี่ที่
โว้ก็ได้แม่อนุรักษ์ได้แม่ตอนเจ้าของน่ะ
อยากนั่งตั้งกิน
ไปตัดต่อเอาดอกนะ
เกี่ยวเกี่ยวเขาน้ำมันบ่นี่ เป็นตะมวนเนาะ
เอาเปิดแห้งแน่เพียงเลยเต้นไปนั่งตัว
เปิดเพลงสิ
มึงอันเขาเจ้ามามามึงเขาเจ้าเกี่ยวเขา
มาลัดกบมาลัดกบ
เออ มามึงการเกี่ยวเขาวิธีการเกี่ยวเขาอันนี้คือเกี่ยวเขาน้ำแล้วนี่ เออเกี่ยวเขาน้ำหน้าโคกพะนะ เป็นจังไดเนาะอันนี้ ง่วงงามคูด้วยนี่ เคียงข้างกันเลย <laughs> เกี่ยวเป็นจังไดเกี่ยวเป็นตะมันมือบ่นี่ ฮะ เกี่ยวมันมืออยู่เป็นบ่ กินกล่อมเลยจ้ะนี่แม่นบ่นี่มื้อเนี่ย
ไปใส่เฮากันนี้บ่หมก
ไหวแม่
ญี่ปุ่นแม่
เว้านักกองแม่น่ะนะหาเรื่องพักกันเว้าเนาะเอาเขาบ่ให้เว้าแม่ยาย
คนนี้ใส่ผู้ที่เว้านักกองก็ไปไกลกับ
เอาเพิ่นเบาได้อยู่ตัวแต่อันอิหยังก็เบาอันนั่นก็เพิ่นก็เบาอยู่แหม
เราอีไอ้ว่าคันนี้เว้าอีหยังมันบ่
ได้เว้าได้แต่ว่า
คล้ายๆรีวิวบ่ได้แม่นบ่
ใช่
อืม
เพลงเขาเพลง
อืม
มันโคกต้น
อันนี้อันกาให้ฮอดจักโมงนี่แล้วนี่
ความสวยนี่นะจ้า
ก่อนสวยเลยแม่นบ่ โอ้ยกินกล่อมถือคนละจักบาทนี่สามร้อย ค่าแรงขั้นต่ำ
คนละสามร้อย
สามร้อยห้าสิบเด้ ค่าแรงขั้นต่ำ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าจะพาคนละสามร้อยอ่ะ
มึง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 เขาเจ้าเกี่ยวเขา
ไปที่ไหนล่ะ
เกี่ยวเขาสูตรไม่เปียกเมิดอรด
มันคือกองใส่กัน
พ่อใหญ่ขาย ไปทางไหนตักไหนทางแล้วสิ
เป็นหยัง
ไปบ่ได้
มาพี่มาทางพี่เลย
น้องเจ้าจะจ้างอะไรนี่
มึงไป โอ้ยลงแขกเกี่ยวเขาพี่แล้วล่ะ
นี่กูจะไปเกี่ยวเจ้าว่านี่น้องเจ้าจะมีเจ้างานเลยของเจ้า
ว่างหาร่อยละ
อันนี้คือสิแมนห่อเขาเนาะ ห่อเขามาแต่ละคนแต่ละคนนี่แหม่ โอ้อันนี้ห่อเขานะคะนี่ อันนี้ห่อเขามากินเองโอ้มีน้ำปูน้ำปลา ได้ยังกินละนี่อย่าบอกนะบองปลาแดกตำบักหุ่ง โอ้ซุปหน่อไม้ เอาโดนปลาใดนี่
มาค่ะมื้อนี้ มาเกี่ยวเข่าลงแขกนะคะ ปีละเทือ แต่ว่าบ่เป็นปีละเทือดอก สิบปีแล้วแหละ จังได้เกี่ยวเข่า นะคะ หน้าโคก หน้าโคกแต่แห่งนี้น้ำ พญาต้อยสองนิ้วครับพญาต้อย
แล้วมีเหนียวบ่ถามกัน
เลยค่ะมาเด้อมาเด้อเขากระล่มล่มใส่น้ำ หน้าโคกนี่จะน้ำ
เอาไปหาพ่อถึง
พญาใส
เออ
เอาเบา นั่น
มาเด้อมาเด้อเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเกี่ยวเขาพ่อเฒ่าเลยละ
เจ้าเขาพ่อเฒ่าจักบาท
เออเกี่ยวเขาพ่อเฒ่าโอ้ได้หลายหมื่นเนี่ยสองหมื่นกว่า ว่ากินสมัยเก่าเราเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเฮาเนี่ยมันใส่มือเฮาเกี่ยวนี่แหละมันยังดี มามามาหลายๆคนมวนมวนเปียน้ำเปีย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 น้ำ
<laughs> บ่มีลูกอมแจกตีเกี้ยวเขา
ผมท่านไปหาอยู่ลูกอมก็ได้ทางไหนบัว
หิวโคตร
พวนแล้วมึงน้ำเพียงแข้งพุ่นค่ะ
จะพาพันบ่อยู่จะพา
ถ้าเป็นเด็กน้อยนี่คือสิเล่นน้ำปอดปอดละ
เกี่ยวของไปธุระ
อุ้ยเมียม จำขาเราบัด โอ้ยมันต้องหาเลขขามาถ่ายกล้องนั่น พุ่นค่ะ สิบกว่าคน เนี่ยค่ะหน้างานหนึ่งเอา
เกี่ยวเขามาเกี่ยว
พูดมีหอดอาวุโสโอเค
สู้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 
ค่ะสิแล้วแล้ว นี่นะจ๊ะนนล้านพร้อมใจ
นี่มางานติดต่อไปถ่ายเด้อ
เออไผมีงานติดต่อเลยนะคะนนล้านนนล้าน ทีมงานคุณภาพนนล้าน
อาหารการกินดี งานดี
พูดได้แต่เขาล่มมัน
ค่ะบันบันนี้หุ่มบัดสุดท้ายแล้วบันสีแล้วแล้ว จักไรนี่หน้างานนี่
ไรกลัว
คือหลายแถไรกว่า นี่นะคะ
ไรกลัวไร
ฮะ เจ้อ นี่ไรกว่าเกี่ยวประมาณ เกี่ยวจะเศร้านี่นี่สีหุ่มแล้วสีหุ่มแล้ว
เกี่ยวแต่เสาหอดเที่ยง
เอาผู้เว้าแม่เว้าแม่
ถ้าเกี่ยวของหกไรได้เกี่ยวไรตัว ที่หาไรเกี่ยวว่าไหวบ้างสิ
เหยียบใส่ตมบ่
มันก็ว่าไปแต่ทีมงานคุณนั่นคุณนี่มันก็ว่าไปเดี๋ยวกันเนี่ย
เดี๋ยว
บ่แม่นยินมึง
นี่นะจ๊ะนี่
ทีมงานทีมงานแม่รุ่น
เกี่ยวเข่าทีมงานทีมงานแม่รุ่นนนล้านนะคะ
ว่าไปเลยว่าไป
ทีมงานแม่รุ่นนนล้าน
ทีมงานกับที่
พูนหัวหน้าทีม
บอกว่าพวกเขาพวก
ควรสนใจจ้างงานได้นะคะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
<laughs> นะคะพุ่นน้ำ น้ำเพียงแข้งพุ่น
แล้ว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 
อันนี้นี่แผนกเขาล่มเนาะค่ะ
ก็ยังใส่บุว่าในใจคนบอกเขียนเบอร์โทรให้กรรมการเนี่ยโอ้โหขอบคุณแม่มึงนี่นะโหมึงนะ
นี่
ผมพูดเด้อไปเลย เออเขาเขียนเบอร์ได้มึงให้ดอกคนนี้เบอร์ได้มึงเขา
อันนี้แม่นหุ่มเขาล่มซอยกันเนาะค่ะ
นี่ก็จะเบิกไป เฮ้ยพ่อเอื้อนมันว่า
นี่
เขา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามสิบสี่คนเนาะค่ะนี่
ขวัญตัวเนาะ เพิ่นก็มีปากมี
คนนี้ไฟเสียผมเก็บต้องกันเสีย
บายบายแล้วพุ่น ไปใส่บายบายแล้วไอ้
พุ่น ขึ้นคู่เหรอค่ะทางหนึ่งทางนี้บ่ท่านขึ้นนะคะเพราะว่าเขาล่ม มันกะสิ เกี่ยวยากแน่จักหน่อย
เขาล่มก็บ่เป็นหยัง
ทั้งนี้สองหาทั้งนั้นสองร้อย
ทางนี้สู้ๆทีมงานเดี๋ยวมันเยอะสู้ๆอ้วน
ไอ้ ไอ้ ยังไรแล้วกูไล่อ่ะกูเลยกูโดดน้ำน้ำสิ โดดน้ำน้ำสิ
เขาจะไปกระโดดแล้ว
คุ้มอัน แม่รุ่นผู้นำทีมแต่ว่าผู้คุมทีมมันผู้ซอยต่อยนะจ๊ะ <laughs>
ลุงมารับอีกแล้ว
นี่นะคะนี่หน้าโคกแต่ว่า
น้ำไหล
เบื้องน้ำนะคะพุ่น พุ่น
ไปต่อยมึงงานคุณไปต่อย
ยอมแล้วยอมแล้ว
ไปมึงไหลมึงอ่านวิดีโอ
วิดีโอ
มึงว่าไหลเขามาตั้ง
นี่นะจ๊ะนี่
เย้
เรียบร้อยค่ะเป็นอันเสร็จอ่ะรับตังค์รับตังค์สามพัน
เขาก็สิว่าเอาแต่มึงสิว่าเท่าใดแล้วกูแล้วหรอก
มึงอย่าบอกให้เราใจแป้วเลย ถ้ามึงเคลื่อนเราก็นอนหลับว่ะ
โอ้ยนอนผมมารับอยู่
นี่นะจ๊ะเขาเออ
เอากินแล้วก็ดีแล้วแล้ว
เขาหน้าโคก จ้ะ เขาหน้าโคกกะทิ นี่แหละประมาณนี้
เฮ็ดไงบัดนี้มา
บ่งาม จ้ะ
ก็ได้เนาะ
หน้าโคกหน้าโคก
ไปน้ำแม่ได้หนิ ร้านไปร้านไปก็เอากินใจ
นี่ ทีมงานคุณภาพนานที่ปีหนนะคะ
กินหอดกินหน้าสมองจะไปยังไง
นี่ เกี่ยวแล้วๆกะสิพากันเมียบ้านเนาะค่ะไปกินลาบงัวเฮียนเจ้าภาพ
โอ้ย
<laughs> นี่นะคะ นี
ไปท้ายมึงตัว่เจ้าภาพจกกันได้ไอ้เนี่ยจกของแล้วเร็วเร็วเร็วเจ้าภาพกำลังจกตัง
กดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยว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  รับตังค์ก่อนค่ะรับตังค์ก่อน
โอ้ดอกตา ล่างขาล่าง บ่ไปเฮือนหมดแล้ว
นี่นะคะ
เสือใส่ยายไปรับอยู่
เข่าสั้นอยู่ประมาณ สองเมตรนี่แหละที่เหลือล่ม
ไปมีงานติดต่อได้จ้าว่าง
มีงานติดต่อนะคะ ทีมงานสาวน้อยร้อยกิโลนะคะ
นั่นแหละ
พวนนี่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 เจ้าภาพนี่ขอบคุณค่ะ
ไม่หกเจ็ดคนจะได้มาหมู่บ่ได้มาเดี๋ยวห้าวันหนาพวกเราเอาเจ้าเอาเจ้าเอาเจ้าไปไหม
นะจัน อันนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วหน้าโคกอีหลีค่ะ โคกกะโคกโคกโคกอีหลี
โคกจะมีน้ำ
คันแม่นย่ามเห็ดออกมันพอดี
ไปขอน้ำลูกหรอกตอนนี้เราให้แล้ว
เอาเกี่ยวผู้ใดคืองามแท้
นี่คือเป็นยังไง มันบ่ได้ยินเสียงบ่บ่
นี่เนาะ
มีเงินทอนมา
บ่ได้ยิน
นี่
นี่
เสียงแหม
บัดนี้เกี่ยวเสร็จแล้วสิพากัน
มีเงินทอนบ่
กลับขึ้นเมื่อบานเนาะค่ะ
มันบ่ได้ยินเสียง มันเสียงคอยบ่
คัน
ไอ้ไอ้ขอยาดมให้ยาด่วน
เอาเอาว่ายาดมนั่นยานั่นมีอยู่
โอ้ตักน้ำให้กินแน่อยากกินน้ำ
บ่มาให้
อยู่ใส่ละยาดมบันโอ้ยผู้นำทีมคือ ไม่ไงไอเอาดมอยู่บอนมือเสามือคืนนี่ บ่เห็น พูด เป็นหาได้ยากนะคะเกี่ยวเข่านี่ โอ้ย
โอ้ยผู้นำทีมขัดเถาคักเราเด้อค่ะแต่ว่าใจสู้ ไปอยู่มึงสี่ร้อย
อาวุโสโอเค ให้เกี่ยวกู
เออใจสู้
ผู้นำทีมกับที่เจ็ดสิบแล้ว
ยาย ยายใจสู้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครัวภูธรด้วยนะคะสวัสดีค่ะเอาสวัสดีแม่บัด
สวัสดีแม่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพ่อใหญ่จอย